สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้พบกับครูแจ็คอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครูแจ็คไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะครับวันนี้ครูแจ็คมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์มาฝากเด็กๆทุกคนนั่นก็คือเรื่องของภาษาท่าทางด้านนาฏศิลป์นะครับภาษาท่าจะเป็นอย่างไรมีความหมายอย่างไรและแบ่งออกเป็นกี่ประเภทเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ตัวเราแบบตัวพระ เธอแบบตัวพระ ปฏิเสธแบบตัวพระ เรียกแบบตัวพระ เชิญแบบตัวพระ ตัวเราแบบตัวนาง เธอแบบตัวนาง ปฏิเสธแบบตัวนาง เรียกแบบตัวนาง เชิญแบบตัวนาง อายแบบตัวพระ ดมหรือหอมแบบตัวพระ ตายหรือสูญสิ้นแบบตัวพระ ท่ายืนแบบตัวพระ ท่าเดินแบบตัวพระ อายแบบตัวนาง ดมหรือหอมแบบตัวนาง ตายหรือสูญสิ้นแบบตัวนาง ท่ายืนแบบตัวนาง ท่าเดินแบบตัวนาง ยิ้มดีใจแบบตัวพระ รักแบบตัวพระ เสียใจแบบตัวพระ โศกเศร้าแบบตัวพระ เย้ายวนใจใฝ่ฝันแบบตัวพระ ยิ้มดีใจแบบตัวนาง รักแบบตัวนาง เสียใจแบบตัวนาง โศกเศร้าแบบตัวนาง เย้ายวนใจใฝ่ฝันแบบตัวนาง
ดูจบแล้วเป็นไงกันบ้างครับ เด็กๆลองไปฝึกปฏิบัติตามดูนะครับ หวังว่าคลิปของครูแจ็คจะเป็นประโยชน์กับเด็กๆและกับทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ครูแจ็คฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคลิปของครูแจ็คด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าว่าครูแจ็คจะมาสอนอะไร หรือจะพาไปเที่ยวไหนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ